สวัสดีเสาร์วันพฤหัสค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่จัดเปิดแล้วก็ย่างสำรวจป่าบะเขือเทศแล้วอีกแล้วเด้อ นั่นนั่นนั่นอีกแล้วค่ะ สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับก่อน เฮ้ย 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 พ่อใหญ่ <laughs> โอ้ย คนเห่าเนาะ มึงเกิบกับว่าใส่ นั่น บะเขือเทศบักย่างงามเลยค่ะพี่น้อง หลังจากเซ็ต
ใช่
จัดเปิดเบิร์นี่ค่ะกำลังเริ่มซุกแล้วค่ะ ซุกแดงนะ ขายกินนะ ว่ามีขนมกินติดชาติ นั่นนั่นนั่น ย่างทะลุผ่านปลาบะเขือเทศไปล่ะ พอแล้ว ไหนเฮโชมึงหน่วยอีหยังนะลูก ไหน บักแฟง บักแฟงเลยค่ะพี่น้อง แฟง สลัด พุทธิสลัด โอ้ยเอาลองชิมดู ลองชิมให้เพื่อนดูซิว่ามันปลอดสารพิษแค่ไหน อร่อยไหมครับ
แซ่บ
แซ่บ โอ้โห เป็นขี้มูกอีกแล้วนะครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ล่มมาอีกล่ะ ให้จังสีหายวัดจักเถื่อ อ้าว เล่นแล้วเด้อ ฮดกับท่านแล้วดอก เพราะว่าน้องจัดเปิดมากค่ะ ถ้าจัดเปิดมากนี่ต้องหยุดเลย แต่จัดเปิดสิมาหยาด
นี่เด้อค่ะผักโหระพา ของยายซื้อเพียงเด้อค่ะ อันนี้ก็กวางตุ้งฮองเต้เด้อค่ะ มัดละห้าบาทเด้อค่ะกำละห้าบาท
นี่มัดหา
นี่ค่ะ
ก็มีไงมันจะได้ขาย
กำบักอย่างใหญ่เลยค่ะ อันนี้ก็ผัก เปียกๆสวยๆเลยเด้อค่ะ อันนี้ก็บักฟักเด้อค่ะพี่น้อง เออบักแฟง สุกยิ่งใหญ่เลยเด้อค่ะ พี่น้องเขาก็จะไปหาคุณแม่นุ้ยกันเลยค่ะ ไป ตอนนี้นะอีกะกำลังงามเลยค่ะ ไชโย เห็นนักกินดอก
อย่ามาถ่ายเลยอินบอกเอา
นี่ก็คือเครื่องของเฮาเด้อค่ะ เครื่องที่สิเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นี่แหละค่ะ นี่นะคะพี่น้องก็สิเป็นดอกพริกที่เฮาต้องตำเด้อค่ะ มาค่ะ ตำให้ละเอียดละเอียดนะคะพี่น้องบ่ละเอียดกะสิเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บ
พอได้บอก พอได้บอก มื้อนี้ <coughs> มื้อนี้เด็กน้อยหยุดเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้ไปโรงเรียน
ตำให้ละเอียดค่ะ
บักพริกนี่ตำหลายเพราะเฮ็ดสองเมนูเด้อค่ะ มีกะเพรา
แม่นค่ะ
กับผัดปลาดุกนะคะ
เฮ็ดแบบแซ่บๆเลยนะคะตำแบบละเอียดละเอียดแซ่บๆเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง
ฮดมาหอที <coughs>
อัน
หั่นให้มันเล็กๆถ้าจะใส่ผัดกะเพรา
นั้นมันใหญ่เกินไป
เมืองทั่วเมืองทั่ว เมืองความเหลน หน้าสมน้ำหน้าถือยายดา <laughs> ยิว แหมถอยไปครับ โอ้ เฮ็ดกับข้าวกับลูกชายก็วุ่นวายแหน่เด้อค่ะพี่น้อง สูตรไผก็สูตรไผล่ะค่ะ นี่ก็สิใส่อ่ากระชาย พริกไทย พริกสีฟ้า แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ลงไป อ่า เฮ็ดคนเดียวถ่ายคนเดียว กล่องสั่นแหน่เด้อค่ะ ใส่ใบกะเพราค่ะ รสชาติออกเผ็ดร้อนเด้อค่ะพี่น้อง อืม เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปแต่งข้าวกินแลงแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณอีหลีค่ะที่ติดตามรับชม แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการ support ให้สาวหนุ่ยกับครอบครัวนะคะ มีน้องอิงอิงน้องจัดเปิดแล้วก็สาวหนุ่ยนะคะ รู้สึกซาบซึ้งแล้วก็รู้สึก ดีใจดีใจแฮงๆค่ะ ที่ยังฮักยังยังอันนี้กันอยู่นะคะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ